ผมเลยว่า <laughs> ขำเลยว่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> ในภาคที่สามนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่ามีภาคไทยด้วยเฮ้ย <laughs> ซับไทยสินี่ไงสิ่งเล็กๆในห้วงฝันร้ายนะครับผมนอแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมาพร้อมกับเพื่อน love ของผมเองทักทายหน่อย
สวัสดีครับผมนะครับผมก็อาร์มคนเดิมนะครับผมก็อยู่กับเพื่อนคนนี้มาตั้งนานแสนนาน
ไม่ ไปเริ่มพูดเลยกดเริ่มเกม
ห้อง
อ่า
ย่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา อ่ะตอนนี้คือเราเชิญกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้เป็นตัวเกม demo แล้วก็เพิ่งปล่อยมาเมื่อวานนะครับผมวันนี้ ไม่รู้ว่าลงคลิปวันที่เท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่สิบแปดนะครับผมซึ่งที่สิบแปดซึ่งตัวเกมปล่อยมาวันที่สิบเจ็ดนะครับ สดๆร้อนๆกันเลยนะครับผมมาผมต้องบอกตามตรงนะว่า ผมเคยเล่น ตัวเกม ภาคสองมาแล้วนะครับผมแต่ยังเล่นไม่จบแต่รู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงภาคหนึ่งเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มีให้เลือกตัวละครนี่ที่เห็นมานะครับผมไอตัวซ้ายแล้วกันนะครับผมตัวซ้ายไอไอมุดเขียวเนี่ย มามามา
เจิมเจิม
เจิมเจิมกันหน่อยนะฮะสดๆร้อนๆเลยเกมนี้ถ้าสนุกไม่แน่ว่าอาจจะ
อ่า
ซื้อมาเล่นนะครับ
อาจจะได้เสียตังค์
ใช่แต่ว่าต้องถอยๆเกมไปก่อนนะ
อืม
เริ่มแล้วครับ
เฮ้ย ไม่น่ากลัวยังเลยอ่ะ
บรรยากาศอึมครึมมาก เอ๊ะ เหมือนจะเป็นกระจกนะ
ใช่
กระจกวิเศษเอ๋ยบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
กูเองเพื่อน
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย แปลกนะครับ
ว้าว
น่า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 เอา
อุ๊ย
อันนี้ตัวอาร์มป่ะ
ไม่รู้ว่ะน่าจะใช่เพื่อน
เอาวะ อันนี้ยังไงกูมาช่วยแล้วสวัสดีเพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย สะดุดล้มนิดหน่อย
ขึ้นมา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  เราเราชื่อสมปองนะ
เออเราเราชื่อสมพงษ์
<laughs> กูคิดในหัวกูว่าแล้ว
โอ้
เฮ้ยแผนที่อะไรอ่ะเพื่อน
น่าจะแบบทาง
แผนที่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะต้องดูในตัวเกมอ่ะเพื่อน
ไอ้ยะ เอา
จริง
วาย มาเลยครับ
อุ้ยทำไมมัน
โอ้ภาพสวยมากเลยนะ ผมว่าเน็ตอาร์มกระตุกนิดนึง <laughs> ไม่กระตุกแล้วกูเห็นวาร์ปเลยนะ <laughs> กระจกที่แตกซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับกระจกตะกี้หรือเปล่านะครับแล้วก็มี เศษซากหนูตายด้วย เหมือนเรือยังไงไม่รู้เลยนะ
ครับ
เฮ้ย เอ้า
โอ้แล้วเราห่างห่างกันไม่ค่อยได้ซะด้วย
ใช่ แบบนะกดชิปคือวิ่งด้วยนะ
มันบอกว่ากด F เพื่อติดตั้งธนู
เฮ้ยยังไงอ่ะเดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
รอก่อนรอก่อน
เอ้ามันกดยิงเองอะดิ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
อ๋อเหมือน
อุ้ย อ๋อ
เหมือนแบบกดปุ่มตรงนี้ไงเนี่ยนี่นี่นี่
อ๋อได้ได้ได้โอเคจัดไป
แล้วสะพานก็มา
จัดไปจัดไปเฮ้ยรอดูด้วยกูอัดคลิปอยู่ให้ทุกคนเห็น
โอเค ได้ได้ได้ไม่ไม่เมื่อกี้คือแบบทดลอง
<laughs> ตะกี้เหมือน อ่าทดลองตะกี้เหมือนยิงธนูไปนะครับผมเลยเดินสำรวจอยู่
ใช่ใช่ใช่
โอเคขึ้นมา
โอเคเข้าใจเข้าใจพอเข้าใจแล้ว
โอเคโอเคโอเค โอ้โห
ว้าว
นี่มัน
อืม
กรุงทะเลทราย โอ้พระเจ้า อะไรครับเนี่ย โอ้โหมองอะไรแทบไม่เห็นเลยเจ็บตาเหลือเกิน เฮ้ยอะไรน่ะ
ใช่ อุ๊ยอย่าบอกนะว่าคนจริงด้วย
ศพ เอ๊ะ ทำไมผมรู้สึกว่ามัน คุ้นๆเหมือนภาคที่หนึ่งเหมือนเนื้อเรื่องนะครับผมจะเกิดที่เรือ ใหญ่ๆนะครับผมไม่แน่ใจว่านี่คือเรือเดียวกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้องมารอดูอีกทีหนึ่ง โอ้บ้าเลย ต้องเดินไปถึงไหนกันเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ
แล้วมันไกลมาก
เฮ้ย
กล่องอะไรเนี่ย
นี่ก็ไม่รู้แหละเดินก่อน
เฮ้ย เหมือนกระสุนอะ
กล่องเสื้อผ้าเปล่ากับอาหารกระป๋อง
ไอ้ยะ น่าจะใช่
เดินมาสุดทางเดินนะครับเหมือนจะมีกำแพงกับบันไดตรงนี้โอเค มาอาม กดชิปได้ความเร็วได้ครับ
มาน่าจะได้ทำอะไรสักอย่าง ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แหมไม่รู้นะเนี่ย
มา
ไปปีนฮะ
ปีนครับผมคลิกซ้ายนะฮะแล้วก็ขึ้นไป คลิกซ้ายแล้วก็กดลูกศรขึ้น โอเค
โอเคโอเคได้ละ
โอ้โหทุกคนมัน โอ้โหกำแพงไททันปะเนี่ย
โหมันดูอะไรแบบใหญ่ๆอ่ะ
แม่ง สูงเกิน โอ้ย
แล้วมุมกล้องแบบโอ้
อันนี้ผมไม่รู้นะว่าตัวเกมในภาคนี้จะเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไม่ได้ดูตัวเกมในเรื่องย่ออะไรเลย โอ้ my god มันเหมือนเป็น คุกจับปะ เนี่ยมีกับดักจับนกจับอะไรพวกนี้ เข้ามานะครับเดี๋ยวรออาร์มก่อน
น่าจะใช่ฮะ
เร็วๆสมพงษ์
โอเคสมปองรอแป๊บนึง ช่วงนี้เดินช้า
มามามา มามามายังไงครับเนี่ย
แต่ยอมรับได้เลยนะว่า
เราน่าจะต้องดันออกไปปะ
เกมเขาภาพสวยมาก
กดดันด้วยกันพร้อมกันปะ คลิกซ้าย
กดดันไงอ่ะ
อะไรอะ F เพื่อเหวี่ยงโอ๊ยอะไรอะ
เฮ้ย นี่ไงใช้ไอเนี่ยประแจทุบเลย
กูต้องทำยังไงอะ
คลิกเลย
กด F เพื่อติดตั้งประแจอ๋อ
เอ้ย
นี่ไงโอ้ตัวนี้กูมีอาวุธ
เอ๊ะ โอ้
เดี๋ยวนี้กูมีมากูไม่กลัวแล้วผีมันกูจะฟาดหัวแม่งให้หมดเลย
โหจัน มามีธนูพร้อม support
สุดยอดเลยครับมา อุ๊ยเชี่ยมีไส้ด้วย
อุ้ยอุ้ย อู้อู้
เวยเนย ผมว่าน่าจะต้องมีการดึงครับโอเค
เออ
อ่ามาดึงช่วยหน่อย
มา
ถอยหลัง ไป
โอเคเอื้อ
โอเค เปิดไว้นะครับ
โอ้แต่ไม่ชอบกล่องอะ แบบตกนะเป็นไรไหม
ตาย
โอเค
อุ้ยเฮ้ยอะไรอะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงเบิร์ดได้นี่เอา
รูปปั้นว่ะ
น่ากลัวอยู่นะเนี่ย อู้
ระวังนะครับระวังระวังนะหนึ่งสองสามกระโดดฮึบ
จ้ะ
ไว้
อุ้ยอุ้ย
ไงเร็วหน่อยสมพงษ์
โอเคเพื่อนเออ
โอเค
ไปเพื่อนสมปอง
ไปครับผม นี่เป็น puzzle อะไรเอ่ยทำไงอ่ะ
ต้องปีนแน่เลยเนี่ย กด F เพื่อติดตั้งธนูแป๊บนึงน่าจะต้องยิงกับเพื่อน
เออเฮ้ยไงเนี่ยเชือกที่ขาดใช่ป่ะเออ
อ๋อนี่ไง เออโหใช่ซะด้วย
เสร็จปุ๊บก็
ปีนฮะ
น่าจะลากเปล่า
เออเออ
ไม่ลากไม่ลากไม่ลากน่าจะปีนเลยเพราะมันมีบันได โอเคนะหนึ่งสองฮึบ โอเค
<chuckles>
เออคลิกซ้ายด้วยคลิกซ้ายด้วยเออ
โอเค
แต่ข้างในยังไม่ได้สำรวจเลยว่ามีอะไรอ่ะขอดูหน่อยได้ปะ ดูซิ
ไหนดูซิมีอะไรนะ
โอ้โหโอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ย
เครื่องจักรอะไรสักอย่าง
ขึ้นมาครับขึ้นมาได้ด้วย โอเค น่ากลัวเป็นบ้าเลยครับ
ว้าว
ตรงนี้เหมือนจะ อ๋อแสดงว่า จากข้างบน เราต้องขึ้นจากข้างบนนั่นแหละถูกแล้วโอเคครับมันเป็นทางไปต่อนั่นเอง ผมเลยว่าเกมแนว puzzle เนี่ยผมกับอาร์มเนี่ยผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Split Fiction นะครับ It Takes Two นะครับสองเกมเนี่ยแหละ
โอเค
ว้าวทุกคนครับตอนนี้ผมขึ้นมาแล้วนะครับ มันมีแต่ซากอีกาเต็มไปหมดเลย พระเจ้ามีไส้โอ้โห เน่าๆด้วย
อือหือ
อันนี้น่าจะต้องให้อาร์มเป็นคนยิงธนูนะฮะ
ไหนไหนไหนตรงไหนอะ
โอเค นี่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 
นี่เหรอ
ใช่ใช่อาร์มยิงเลย
มา
ปิ้วเรียบร้อยโอเคลงไปข้างล่างครับ
หมับเข้า แหลม
นี่เราต้องโดดเข้าไปฝั่งนู้นหนึ่งสองสาม
โอเค ตรงไหน
ฮึบ
นี่เหรอ
ใช่
เฮ้ยจ้ะ
อุ้ย โอ้โห มีด้วง
โอ้ย
มีด้วง
ตายกันหมดเลย
ซากล่วงล่วงเลย <laughs> ซากด้วงเต็มไปหมดเลย เวยเอ้ย จะมีบ้างอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยอะไรอะไรสั่นๆอะไรสั่นๆอะไรสั่นๆวะ
นกหดหูอะไรไม่รู้อะ
อะไรสั่นๆวะ พระเจ้า ดีนะเพราะว่า
โอเค
It Takes Two เอ้ยไม่ใช่ดิ Little Nightmare เนี่ยปกติมันเล่นคนเดียวมันก็จะวือหวาวันวันหวาดหน่อยครับผม
เออ
แต่นี้มัน นี่ทำอะไรอะ ทุบแม่งทุบอะไรแล้วอุ้ย
ลองดูลองดูอ้าวเออถูกถูกไปได้มันขาด
อะไรอะอ๋อ
เฮ้ย เนี่ยไปทีละตัวหรือเปล่า
อ๋อ โอเคโอเคมามามาเริ่มรู้ละ ไป
อู้
ไป
โอเคมาแล้ว
รอสักครู่รอสักครู่ ไปเลยเพื่อน
โอเค แป๊บนึง
โอเค
อุ้ย
เฮ้ยเห็นเชือกเห็นเชือกที่อยู่ตรงนั้นไหม
หุ่นอะไรวะเนี่ย เห็นเพื่อน
เชือกนู่นนู่นนู่นยิงมันหน่อย
นี่ไง
ไม่ยิงเชือกข้างในสิเออ
โอเค เล็งพันนิดนึง
แล้วเกิดอะ
มาเพื่อน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะ ไปครับ
ไม่มันมันจะล็อกไว้ไง
โอเคโอเค มาแล้วทำไมไอ้คนรูปพวกนี้เป็นรูปปั้นน่ะ
เอ่อ
ทุบแม่งนี่ไงเล่า เฮ้ย อะไรอะ
เอ้ย
ย่อดิย่อย่อย่อนี่ไงดัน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 ช่วยหน่อย ไป
ไปโอเคโอเคแจ้ม
โอ ย
อุ้ยอะไรกันบ้างวะเนี่ย ขนนกอีกาเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
อย่ามีอะไรวิ่งนะ
อย่านะเฮ้ยอามอามอาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อเป็น
อ๋อมันมันเป็นขี้แบบ
หิน โอเคโอเค
เออมันเป็นขี้ลับ
แสดงว่านี่ไงลากอันนี้มา
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยดีดีดีแจมแจม
มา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  นี่เราโอเคเข้าไปกันต่อครับ
เย่เปิดแล้ว อย่า
นี่จะเป็น demo ต้นเกมแน่เลยฮะทรงแบบนี้
โอ้
แต่ผมสงสัยว่าทำไมไอ้คนพวกนี้ถึงเป็นรูปปั้นอ่ะเพราะว่าเท่าที่รู้คือพวกมันไม่ได้เป็นรูปปั้นกันอยู่แล้วแน่นอนครับ
แล้ว
ต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ มีกุญแจข้างบนด้วย เอา
โอ้ โอเคเพื่อน
ฮึบ
จ้ะ
เออไป
โอเค
ไปครับ
ไปในต่อเนี่ย
ตรงนี้มีกระดานกลางระวังตกด้วยนะ
โอเค
ค่อยๆมาครับ โอ้ยเสียวเหลือเกิน นี่ตรงนี้มีคันโยกฮะ
ได้ใช้แน่
ดูสิ ทำอะไรได้เนี่ย What หรือว่า น่าจะต้องเอาลงแล้วแหละ
อ๋อนี่นี่นี่ใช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 ่มันจะเป็นไม้ นี่ไง
ฮึบ
ลงมาแล
ฮึบ้
ว
ฮึบ ฮึบ
มันจะเป็นทางผ่าน
ฮึบ อ่าอามต้องขึ้นไปแล้วแหละ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวครับผมเพราะว่าผมต้องพาทุกคนไปดูนะฮะ มาครับเราขึ้นมากันใหม่ในรอบสองนะครับถึงแล้วถึงแล้วฮึบ
อย่า ถึงยัง
โอเค ตรงนี้มีถุง อะไรไม่รู้เต็มไปหมดแล้วก็มี คันโยกอะไรไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะอามเราดูข้างล่างด้วย
ได้
โยกไปแล้ว มีบันไดให้ขึ้นมา
ตรงไหนวะ
กลับมาทางเดิม
โอเค
มีบันได
ฟิลแบบเหมือน It Take Two
ใช่ประมาณนั้น และนี้ลงไปทำอะไรได้บ้าง อ๋อไม่ใช่เชือกปกติ
ก็เชือกที่ขึ้นมา
และนี่ล่ะ เราไปได้หรือเปล่า ทุบแม่งเลย ดึงดึงดึงเราต้องช่วยกันดึง
ได้ไหม
ดึงช่วยหน่อยเอ้ย เอื้อ
โอ้ย
โอเค
เอ
ฮัลโหลอุ๊ยโห
โอ้ย อุ๊ยเอาซะตกใจเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่มันอีกา อ่ะยิงมันได้ปะ
อะ
อีกาน่ะมันถือกุญแจไว้
ได้ได้ได้
นี่ไงเราแม่นว่ะ
ปัง นี่
และเพื่อนผมมันก็แม่นซะด้วยนะครับแล้วได้กุญแจมาแล้ว
แจม แน่นอน
แต่ขอสำรวจห้องก่อนนะ ในนี้เหมือนจะโอ้โหขนอีกาเต็มไปหมดเลยครับ
แต่ตอนนี้เอากุญแจเปิดก่อน
ใช่แล้วครับ เปิดกุญแจก่อนครับ เสียบ หมุน เอ๊ะ มีหน่วงหน่วงเหมือนโหลดแมปอะไรบางอย่างแฮะ
โดนอะไรหรือเปล่าวะ
เออเข้ามาแล้วครับอันนี้คืออะไรอ่ะ
<laughs> เปิดดู
เฮ้ย เอ้ย
อือฮึ
กลับหลังเออ
โอเค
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 ไป โอ
เอ้ยอะ
้ ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้โห
ว้าย
อะไรเนี่ยเฮ้ย
มือมือใครวะเนี่ย
อย่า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  มันลุกแล้วด้านหน้ามันลุกแล้ว
โอ้รู้แล้วแหละว่าโหลดอะไร
โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย ไปแล้ววะ
แล้วกูจะสู้มึงไงเนี่ย
เออกูจะสู้มันยังไงกูมีแค่ประแจกับธนูเนี่ย
ดูตัวกูดิ
มันตัวใหญ่มากเลยครับคุณผู้ชม
ใช่
บ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ยช่วยดันหน่อยสิ
ไป
ฮึบ เออ
อือหือ
เดี๋ยวบอกเลยว่าที่เป็นหินเพราะไอ้ตัวนั้นน่ะ
อู้ น่าจะใช่อาจจะเป็นแบบพวกคำสาปอะไรหรือเปล่า
เออเนาะ มองตาแล้วอันนี้หรือเปล่า
ใช่
มีตู้ด้วยครับ ตู้ทำอะไรได้วะ โดดเกาะได้ไหมเนี่ย
ลองดู
เกาะไม่ได้ด้วยแต่ตรงนี้เหมือนจะขึ้นไม่ได้ หรือเปล่า ขึ้นไม่ได้ละไม่ก็ได้กูได้เสียงดังตื้อ
ไม่ได้
<laughs> เหมือนเป็นจุดบั๊กเกม
ดู
แต่ไอ้ตู้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะอยู่ตรงนี้เฉย เฮ้ยนี่ไงโอ้
อืม เอ้ยนี่ไง โอ้
กูหาตั้งนาน
เอ
แม่งเอ้ยอู้หวย
โหโอ้โห
อะไรล่ะเนี่ย
อะไรบ้างวะเนี่ย
อุ้ยอ๋อลมลมไอ้ลมนั่นไง
ร่ม นั่นไงโอเคโอเค ใช่
กูหากูละหาตั้งนานแม่งเอ้ย
โอเค
กด E เพื่อกางร่มครับ
ดีแล้ว เออหาตั้งนาน
คือมาน้ำ มาน้ำสมพงษ์ครับวันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะครับผม
เราต้องขึ้นไปข้างบนครับเจ
อ๋อขึ้นไปข้างบนไหนลองดูซิ
ใช่ครับ
หนึ่งสองสามอุ้ย
แล้วไปไหนต่อเจ
นี่นี่นี่ขึ้นข้างบนเลยค่ะขึ้นบนยาวๆเลยค่ะ นี่ค่ะขึ้นมาข้างบนแล้ว เรียบร้อย โอเคนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา
เอ
ดูเหมือนว่าต้องทำอะไรกับเชือกตรงนี้สักอย่างนะฮะไม่รู้ว่าสไลด์ไปได้หรือเปล่านี่ไง
มา
spacebar แล้วกดค้างเพื่อจับนี่ เอาละเว้ยดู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 
เฮ้ย
spacebar กดค้างนี่ ไอ้
เฮ้ยโคตรซิ่ง
ยา โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซด มาครับมาช่วยดึงนี่หน่อย
เอามาได้แล้วเว้ย ไปแล้ว
ฮึบ
โอเค
เออ
อือหือ
มา
เอผ่านผ่านผ่าน
คำโอ้ยบรรยากาศมันจะ
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เสียงอะไรวะ เสียงอะไร
เฮ้ยนี่ไงนี่เราต้องเปิดตรงนี้
อ๋อนี่ไงนี่ไง กูทุบแม่งตรงนี้เลย เฮ้ยเอ้ยเออ
เฮ้ย
เออ
ใช่โหลดแม่งเลย
เอ้ย
โอ้ย
ว้าย
เจออะไรโอ้โห
โอ้โหดู
ตกใจ
วิ่งสิครับรออะไรล่ะวิ่งวิ่งเจ้าเจ้าอำยามสิลูกโอ้โหดูมัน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 ดูเอา
อุ๊ยอุ๊ยตกใจ กูแตก
อ้าว มารอบนี้กูรู้รอบนี้กูรู้รอบนี้กูรู้ว่ากูต้องวิ่ง
วิ่งไปก่อนแล้ว
กูกดสเปคว่ากูกดชิปวิ่งแล้ว กูเจ็บไปแล้ว
กูวิ่ง
ไม่รู้แล้ว
กูวิ่งกูวิ่ง
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
อือกูวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งแล้วค่ะวิ่ง
กูไม่รอด้วย
มาแล้วครับไปแล้วครับวิ่งต่อด้วยไม่รอแล้วไปไหนเนี่ยกลางร่ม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 
กูวิ่ง ไปแล้วกู ยาวยาวแล้วกู ไป กางร่ม
ไปแล้วจ้า ไปแล้ว เอ้าขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิรอเลยล่ะ มาครับ
เออเออคิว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 
เฮ้ยติดติดอะไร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 อ่ะ
<chuckles>
แม่งเอ้ย นี่
รอดแล้วใช่ไหมนี่
อ๋อมา
ใช้ไปใช้ทุบ
ไม่รู้แหละทุบก่อน ฮึบ
อื้อหือเอาให้คุ้มเพื่อนใช้ให้คุ้ม
ฮึบ โอเคไปเข้ามา
เอ๊ะ หวังว่าจะไม่ตกใจแบบเมื่อกี้นะ
มาแล้ว นั่นแหละ
ถือว่าขอ
ลงแล้วนะลงแล้วนะ
เดี๋ยวรู้ไปแล้ว
อ้าว กด E กลางร่มอ๋อ
เฮ้ย โอ
ลงไป้
เฮ้ยดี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 
โอเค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 แล้วมึงเพิ่งมาสอนกู
แอม
ตะกี้เราไม่สอนกู
ใช่ ต้องให้กูพลาดก่อนใช่ไหม
เออต้องให้กูพลาดก่อนใช่ไหม
เออ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ วาย
โอ้ดูเยอะๆๆอันนี้น่าจะอยากให้มันเห็นแน่ๆเลย บังตามแสงเงาครับ
อย่าบอก
อย่าอย่าอาร์มรอก่อนรอก่อน อย่ารออย่ารอ อุ้ยเสียงดูเสียงมันดิ
อุ๊ย
เสียงมันเฮือ
กูไม่ชอบเลยอะ
รอก่อนนะรอก่อนนะ มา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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อืม
<gasps> โอเคโอเค อย่าเสี่ยงนะอย่าเสี่ยงนะ
อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง ไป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 
ไปเลย
หลบนี่หลบอุ้ยเชี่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 ยอะไรอะ อะไรอะอะไรอะ
ไปเพื่อน
โอ้โห
กูเหยียบแล้วโอ้มือมือใครมา
กูไม่รู้แล้วมือแม่มือแม่มา
วาย อืมแม่มาจะดู
โอ้ โหแม่
อุ้ยแม่
แม่มือป้อมมาก แม่มือป้อมมาก
แม่กินแซ่บ
แม่กินแซบเกิน เฮ้ยอ่ะมันอยู่นั่นเลยกูอยู่นี่เอง
โอ้โห โอเค อยู่อยู่คนละมุม
กระจายความเสี่ยง
อย่าเลย เออกระจายมันอยู่ก่อน
กระจายความเสี่ยง
เออ
ขวามีประตูว่ะ
แล้วโอ้ ตรงไปถึงไหนเนี่ยจาน
เข้าไปได้ปะ เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไม่ได้ ว้าวว้าว
ไปแล้วครับ เข้าไป
อย่ามีอะไรเลย
ไม่มีอะไรใช่ไหมโอ้โห
แม่เจ้า
เข้าไปได้ครับ
เฮ้ย เอ๊ะ
กะจะเงียบก็เงียบมาทีนี้
ใช่พอจะทำให้กูตกใจก็ทำให้กูตกใจจริงๆ
<laughs>
แม่เจ้า
โอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับพอดีมันกินลมเยอะไปหน่อย
อุ้ย
<laughs> ไปทางไหนอะ
อะไรวะเนี่ย
ตรงมาเหรอ
คิวกูกลัวคิว
ไปไปไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปขวาไปขวาไป
โอเค
เราเกาะกลุ่มกันไว้เราเกาะกลุ่มกันไว้ ช่วยกันดึงช่วยกันดึง
อย่า
ไปเฮ้ย เออ ไป
โอเค
อึ๊บ โอ้โหทำไมทางแบบนี้มัน
โอ้ทำไมมันมันโล่งๆอย่างนี้
เฮ้ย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 อาร์ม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 
ฮะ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 
ยิงมันมึงมีธนูมึงมีธนูอ้าว
กูกูมันมีเราก็ต้องยิงได้ดิ
เฮ้ย ต่อจากนี้เราจะไม่ตายนะครับทุกคนมา
โอเค challenge
challenge มาห้ามตาย มา มาครับ Challenge challenge challenge
อ่า
เออ วิ่ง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 
ต้องเล็งต้องเล็ง
นี่ไงเรา เดินมาตรงไหนทางขวายิงสวย
อืม
นี่ทางซ้ายทางซ้ายสวย
นี่
สวย ทางซ้ายเอ้ยทางขวาทางขวาทางขวาสวย
นี่
ซุป ตัวหนึ่งระวังดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน ดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน หายวะ
ไปไปไป
ไปนี่ได้ปะ
สี่ตัวเองสี่ตัวเอง
ใช่ปะขึ้นดิ เฮ้ยเฮ้ยได้ปะ
นี่ไง
เอ้ยไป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 
เออใช่ใช่ถูกถูกเราแค่โดดไม่ถูกเฉย
เออ ไปอึ๊บ
ๆเอาเพื่อน
มาครับ ไป let's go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 
ว้าว
โอ้โอ้ โอเคตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรมาก
โอเค
ปึ๊บ แต่เหมือนข้างในน่าจะมีอีกนะ ฟังจากเสียงละ ฮัลโหลมีแต่ขี้
โอ้
ขี้ด้วง
เหี้ย
เออ
หยิบขี้
ไอ้น่าจะไต่ขึ้นแน่นอนเลยโอเคมา
นี่ชิวชิว
การปีนป่าย
ชิวชิว
มีเพลงเกิดขึ้นณจุดๆนี้
ๆใช่เหรอ
ใช่
มันเงียบมาทั้งเกมแล้วนะ
เฮ้ยเอ๊ะทำไมมันขึ้นไปดาดฟ้านะ จะมีหรือเปล่านะทีนี้มันจะมีหรือเปล่านะ ขึ้นมาแล้วครับไม่รู้แหละ
ไอ้ อุ้ยอะไรสั่น
โอ้
อะไรสั่น
โอ้
อู้โอ้
โอ้
โอ้ตัวสูงจริงเลยนะเจ๊
คุณแม่ใส่กระโปรงมาเลยค่ะ อ่ามีอะไรไหมอะ แสดงว่าไม่ใช่ข้างหน้าแล้วแน่ๆ นี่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  ขึ้นมาแล้วจ้าเฮ้ย
โอเคเราอาจจะเจอคุณแม่ก็ได้นะ
อืม
โอ้แมน โอเค
แม่
ดีนะไม่ขึ้นบันไดอ้าว
เอา
แค่นี้น้อยนะ
<laughs> มา
มีแม่ไหม
ยังไม่เจอยังไม่เจอโอเคกลางร่มนะไป
จ้ะ
จอง
อย่า
โอเคกลางต่อกลางต่อ จอง เฮ้ยอันนี้เหมือนจะต้องลงล่าง
ไปไหนเนี่ย
เราโอ้ต้องกลางจังหวะให้ถูกกลางจังหวะให้ถูก
เฮ้ยจ้ะ
ปึ๊บ ขึ้นไป
เฮ้ยจ้ะ
โอเค
เฮ้ยจ้ะโอเคแจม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 
โถ่เอ้ย เฮ้ย
ไม่ยากไม่ยาก
ได้ยินเสียงรอยเท้าแม่วะ
แม่จะมาโผล่แถวนี้ไหมเนี่ย
น่าจะต้องดันไม้กระดานนี้ลงไปแล้วล่ะ
หักหัก
ฮึบ เออ ไปตามมา
โอเค
เดี๋ยวพี่ตามเองสมปองเฮ้ยสมพงษ์
จัดไปพี่
สมปองกู
จะไป
มา หัก
นำเองเปิดเองดิ
เฮ้ยมึงก็ช่วยกูสิ อื้อหือเฮ้ยกูวิ่งแล้วจ้าโอ้โห
อู้ เออ ไม่ทำอะไรพอ
แม่แน่นะนั่นนะอุ้ยเชี่ย
อุ้ยอุ้ยนั่นไง
โอ้ห้ามโดนแสงโอเคห้าม
นั่นไงมันต้องเห็นเรา แสงของมันใช่ไหมโอเคมันมันมีที่หลบมันมีที่หลบ
แสงมันโอเค งั้นแสงของมันจะทำให้เราแข็งโอเคจะทำให้เรากลายเป็นหินครับผมไม่ได้ตายแบบไร้สาระนะนะทุกคน
ใช่โอเคโอเค รู้แล้วน่ะ
ไป
ใช่นี่พิสูจน์ให้ทุกคนดูไง
มา มา มามามาหลบอย่าหลบตรงนี้ก่อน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 
แต่นี่มัน มันมีที่หลบอยู่
ไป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 ดูหน้าแม่ดิ
เจ๊เจ๊ โอเค
โอ้โห
โอ้ย แสบตานะเนี่ย
ดูหน้าโอ้โห ความเป็นจริงเนี่ยแสบหมดแล้วเนี่ย แสบทั้งนอกจอและในจอ
ไม่เหลือ
ยังไงอย่าได้แล้วผมขอดูก่อนนะผมยังไม่รีบนะครับผมขอดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
เออ
โอเคไปแล้ว โอเคไปครับวิ่งไป
หน้าหน้าแม่เด็กมากนะ
โอ้โห น้าแม่เด็กมาก เด็กแบบเด็กเกินแต่ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อืม ใช่ หรือว่าแค่เราตัวเล็กอะ
ใช่เหรอแต่ไอ้ดูไอ้คนพวกนี้ดิ
นั่นน่ะสิ
คนพวกนี้มันก็ตัว ขนาดไม่เท่ากับแม่นะเออไม่รู้กูอยู่ตรงนี้ก่อน
โอเคโอเค
กูนั่งรอโอ้โหแม
อื้อฮือโอ้โฮ
่ แม่ แม่
อย่าทำอะไรลูกเลย
แม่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 
ลูกร้อง
แม่ดึงไปแล้วค่ะเฮ้ยอย่าตกนะอาม
เออ มันลงมาลงมาลงมา
ลงไปเหรอกูลงไปแล้ว
เออ
แหละ
ชิว กูเร้าใจตลอดที่แม่เปิดมาเลยว่ะ
<laughs> ดึงค่ะแม่ดึงเลยค่ะหนูพร้อมลงค่ะ แม่เราชื่อสมศรีนะแม่เราชื่อสมศรีไปครับ
ไปค่ะแม่ ไปแม่สมศรีใจเย็นนะครับ
ไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เออทางนี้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 
อย่าบอกนะ เฮ้ย
ทางนู้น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 
อันนี้เหรอ
เออ จุบ
เป็นไงบ้าง
ปลอดภัยปลอดภัย
เอ๊ะ
มาลงมาลงมาลงมา
มุมกล้องแปลกๆไม่ชอบเลย
อุ้ยอุ้ยเอ๋
โอ้แมน
เอ๋
อย่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่ได้วิ่งแน่
เสียง เสียงใครร้องเพลงวะ เออ
โอ้โอ้
ฮัลโหล
เป็นไงบ้าง
อุ้ยหลบตามเงานะหลบตามเงาแน่ๆเลยจังหวะนี้กูหลบกูหลบก่อน กูดูอนาคตก่อน
แม่เดินมาแม่เดินมา
แม่มาแม่มาแม่มาแล้วลูกแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่
แม่แม่งเดินมากูกลัวแม่
ระดับนี้แล้ว ไม่รู้กูเข้าข้างหลังนี่ก่อนนะ
เข้าเข้าก่อนเลยจังหวะนี้
เข้าบ้านนี้แล้ว
กูไม่สนด้วยกูไม่สำรวจด้วยกูวิ่งแล้ว
ไปแล้วไม่สนแล้วก็ไปก่อนกูไปก่อนนะกูไม่ไม่รู้แล้วเอาตัวรอดก่อนพัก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 
<laughs> เออ
มา
โอเค
นี่เรา
อือหือ
นี่เรา
ให้คุ้ม
นี่เฮ้ย
ไอ้ยา
ไปไปรอเลยลูก
สั่นแบบนี้แม่มาแน่นอน
แม่มาแล้วล่ะ เฮ้ยไปไม่ได้อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ดึงดึงดึง ฮึบ
โอเค
เออ ไป
<clears throat>
โอ้
My mom
ถ้าแม่จะจองขนาดนี้นะลูก
My mom
ไม่แม่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ
อื้อ อ
โอ้โหแม่
แม่มึง แปลกๆว่ะ
แม่โอ้โห
อย่านะ
อย่า อย่าแม้แต่จะคิด
อย่าทำตัวไม่ดี
อย่า
โอเค
โอ้โห
ดีแล้วที่ไม่คิด
อุ้ยอ้าว
อ๋อที่ฝันกูฝัน โอ้โห
อ่ะแล้วกูล่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เอ้าหมดไรแล้ว ว่าเราต้องได้เจอกันแน่ว่ะเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูล่ะ อะไรอะอะไรอะอัน
เฮ้ย
อันนี้ ใครเดินมาครับ
เอาเอาเอาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหเงามันมาแล้ว
เงาเบลเลอร์เลยอะ
เชี่ยน่ากลัวจัด
จบแล้วใช่ไหม
น่าจะเอา
อ่า
เอาขอบคุณที่เล่น
ขอบคุณที่ร่วมเล่นเกมของเราสิ่งเล็กๆในห้วงฝันร้ายสามเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้าแล้ววันนี้ แหม
ไอ้หยา
โอเค โอเคครับ คุณผู้ชมครับ
<laughs>
อันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวเกม demo ของ Little Nightmare ภาคสามนะครับผมหรือว่าสิ่งเล็กๆในห้วงฝันร้ายนะครับ เป็นภาคแรกที่เปิดให้เล่น co-op กับเพื่อนนะครับผม ซึ่งเนื้อเรื่องน่าติดตามนะครับผมแล้วก็ Last Boss ไม่รู้ว่าใช่ Last Boss หรือเปล่านะครับ แต่ว่าน้องตัวใหญ่เหลือเกิน แม่ตัวใหญ่เหลือเกิน
ใช่น้องตัวใหญ่มาก ใช่น่ากลัวด้วย
อ่าครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันครั้งหน้าแล้วกันว่าตัวเกมจะเป็นยังไง ขอบคุณอาร์มนะครับที่เข้ามาเล่นกันในวันนี้
ครับผม
ครับผม
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับผม
เจอกันครั้งหน้าครับ
ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครั้งนี้ไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ